สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะครับ อยู่กับ อี พี สอง นะครับ โดยครูโดเหมือนเดิมนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเรื่องของ past simple tense นะครับ ส่วนวันนี้นะครับยังเป็นเรื่องของ past เหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นเรื่องของ past continuous tense นะครับ past continuous tense คืออะไร มันคือการพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตนะครับ ซึ่งตอนที่เราพูดอยู่เนี่ย ตอนที่เราเล่าเนี่ยมันผ่านมาละ แต่เมื่อเรากลับไปดูเหตุการณ์นั้นอ่ะ มันเหตุการณ์มันดำเนินเรื่อยๆ นึกออกไหม สมมุติตอนนี้นักเรียนนั่งเรียนออนไลน์อยู่ แต่เมื่อวานณเวลานี้นักเรียนกำลังเล่นเกมอยู่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ มาดูโครงสร้างนะครับ เรื่องของ past con เนี่ย โครงสร้างมันจะเขียนได้สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือ subject หรือประธาน ตามด้วย was หรือ were ถามว่า was กับ were มาจากไหนนะครับ มันมาจาก is am are แบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อเราเอามาเขียนเป็นอดีตแล้วนะครับ สามตัวมันจะกลายเป็น สอง ตัวแบบนี้คือ was และ were นะครับ ประธานหนึ่งคนใช้ was ประธานหลายคนใช้ were จำให้ดีนะ จากนั้นนะครับ verb verb ปกติจะกลายเป็น verb ที่เติม ing นะครับ ทริคของมันก็คือว่า verb ที่เติม ing จะหมาย เวลาเราแปลนะครับ มันจะหมายถึงกำลังทำอยู่ กำลังดำเนินอยู่ อย่างเช่นถ้า eating ก็กำลังกิน walking ก็กำลังเดินนะครับ แล้วก็มีด้วยส่วนเติมเต็ม แบบนี้ อันนี้คือแบบเบสิกนะครับ แต่มีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเหตุการณ์เนี่ยมันกำลังเกิดขึ้น แล้วมันมีคนเข้ามาแทรก มันมีอะไรเข้ามาแทรกนะครับ เมื่อเป็นแบบนั้นนะครับ จากเดิมที่เป็นประธานตามด้วย was กับ were และ verb ที่เติม ing นะครับ มันจะกลายมาเป็นแบบที่สองนักเรียน ก็คือว่ามันจะมีคำว่า when อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วมันจะตามด้วย subject และ verb ช่องที่สอง หรือที่เราเรียกว่า past simple tense นั่นเองนะครับ มันก็จะสรุปง่ายๆก็คือมันจะเป็นสองอย่าง past con แล้วก็ past simple แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะ ว่าเป็นยังไง ดูนะครับตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่า Bill was studying an English in the bedroom yesterday morning. Bill was studying an English in the bedroom yesterday morning. แปลออกมาก็คือเมื่อวานตอนเช้าใช่ไหมครับ yesterday morning เมื่อวานตอนเช้า ในขณะนั้นน่ะ Bill กำลังเรียนออนไลน์อยู่นะครับเป็นอ่ามันเป็น was เนื่องจากว่า Bill มีหนึ่งคน เห็นไหม ต่อไปตัวอย่างที่สองเขาบอกว่า They were playing basketball at six p m yesterday. เมื่อวานตอนเย็นหกโมงเย็น พวกเขาเล่นบาสเกตบอล แสดงว่าณตอนที่พูดตอนเนี้ย มันไม่ใช่หกโมงเย็นของเมื่อวานแล้ว ถูกไหม มันอาจจะเป็นเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าเที่ยง หรือบ่ายโมงอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ไม่ fix แต่ตอนนี้เขาเล่าถึงว่าเมื่อวานเขากำลังทำอะไร เขากำลังกินอะไรแบบนี้ ลำดับเหตุการณ์ดีๆนะครับ อย่างงนะ ต่อไปมาดูครับ เมื่อเมื่อกี้ตัวอย่างที่หนึ่งของอันแรกไปละ ทีนี้ถ้ามันมีเหตุการณ์เข้ามาแทรก ถ้ามันมีเหตุการณ์เข้ามาแทรกมันจะเป็นแบบไหนดูนะครับ มันจะมีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือมี when และแบบที่สอง while when จะแปลว่าเมื่อ หรือเมื่อไหร่นะครับ แต่ในแต่ในการเขียนนี้เราจะใช้ความหมายนี้นะครับ คือเมื่อ ส่วน while มันจะแปลว่าในขณะที่อ่ะทีนี้ทริคของมันทริคของมันสังเกตนะครับ ถ้าเวลานักเรียนไปทำข้อสอบนะครับ เวลานักเรียนไปทำข้อสอบปุ๊บอ่าบางทีนะครับอ่ามันจะมีมันจะมีโจทย์ข้างหน้าให้ แล้วมันจะมีคำว่า when ให้ ถ้ามี when มันจะต่อ มันก็จะมีจุดที่หายไป ให้เราไปเติมอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าดูนะ เมื่อเมื่อมันเป็น when นะครับ เมื่อมันเป็น when เมื่อโจทย์มันเป็น when แล้ว ข้างหลังมันจะเป็น subject verb สอง หรือ past simple past simple ก็คือประธานตามด้วย verb สอง ที่มี ed หรือเปลี่ยนรูป แบบนี้นะครับ และอีกแบบหนึ่งที่อยู่หลัง while ถ้าหลัง while นะครับ ให้สังให้จำไว้เลยมันจะเป็น was was were verb ing สองแบบนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เจอ when ตอบ verb สอง ปกติ เจอ while ตอบ verb ing แบบนี้นะ อ่ะ ดูตัวอย่าง I was driving when my phone rang.
นี้ตรงนี้มันตรงตัวอย่างตรงนี้มันเป็นคำว่า when ใช่ไหมครับ ทีนี้ ตรงนี้ครับ ข้างหลังเขาก็เลยเป็น my phone rang ซึ่งก็เป็น my phone เรานับเป็น หนึ่ง ใช่ไหมก็เป็น subject rang ก็ verb ช่องที่ สอง ที่มาจากคำว่า ring ส่วนด้านหน้านะครับ ประธานตามด้วย was หรือ were นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย verb ที่เติม ing อือฮึแบบนี้ แล้วมันมี when ก็เป็น verb สอง ต่อไปตรงนี้นะครับ มันเป็นคำว่า while พอมันเป็นคำว่า while ปุ๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข้างหลังก็เลยเป็น subject บวกด้วย was were ใช่ไหม แล้วก็ verb ที่เติม ing จากนั้นเขามีเครื่องหมายคอมมานิดนึง แล้วก็เป็น subject บวก verb สอง แบบนี้ โอเคนะ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ไม่มีการบ้านนะครับ ให้นักเรียนทบทวนเรื่องนี้ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ